เอาเลยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่องกอล์ฟมินิ เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Scarlet Battle อีกเช่นเคยนะครับผมนะ พี่มีกิจกรรมจากทางกลุ่ม Facebook นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมแชร์โพสต์ตรงนี้นะครับผมอ่าสามารถเข้าไปแชร์โพสต์ตรงนี้กันได้นะครับ เพียงแชร์โพสต์นี้ครบ สามร้อย แชร์นะครับผมทุกคนช่วยกันนะนะครับผมจะได้ถึง หนึ่งพัน point นั่นเองนะครับผมผมบอกเลยว่า point นี้หายากมากเลยนะ ถ้าเซิร์ฟเปิดจริงนี่คือ หนึ่งพัน point นี่คือแบบโคตรเยอะเลยนะครับผมสำหรับการแจกครั้งนี้นะอ่ะกติกาขั้นตอนนะครับผมก็คือการแชร์โพสต์นี้นะครับครบ สามร้อย นั่นเองนะครับผมข้อควรระวังนะครับห้ามแชร์เข้ากลุ่มต้นทางนะครับผมห้ามแชร์ลงกลุ่มโปเกมอนที่คล้ายๆกันนะครับผมไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนก็ห้ามแชร์ไปนะโปเกมอนที่คล้ายๆกันนะครับผมให้แชร์ไปที่กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับการแนะนำเกมประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับโอเค งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะ เนี่ยครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับผมสำหรับเกม Scarlet Battle นะครับอ่ะ ก็สามารถไปย้อนดูคลิปหนึ่งได้นะครับผมก็เป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมอธิบายไว้ในคลิปหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมใครที่มาใหม่นะ นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาบอกทางด้านของการอัปเดตใหม่ที่เพิ่งอัปเดตร้อนๆเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับสร้างมาเพื่อผมโดยเฉพาะแน่นอนเนี่ยดู เนี่ยครับผมอันดับแรกเลยที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับผมก็คือเพิ่มระบบเลือกอัตโนมัติในการอัพดาวอ่ะ มาดูกันนะ เศษไม่มีเลย ผมไม่มีเศษเลยอ่ะโอ้อันนี้มีถึงร้อยตัวโอเค รู้ละเดี๋ยวผมปั้นเอ่อตัว S บวกดีกว่านะ ปั้นสักตัวหนึ่งเนี่ยครับโอ้กวางนี่คืออันดับหนึ่งของวงการเลยนะสำหรับกวาง ดูก่อนว่าตัวไหนมันเก่งมั้งผมอุ้ย โปเกมอนปิกาจูด้วยเหรอ ไม่เอางั้น ผมเอาทางด้านของกวางแล้วกันผมเลือกมาร้อยตัวอ่ะ ผมเลือกมาร้อยตัวเลยนะ โอ้เดี๋ยวก่อน งี้เปิดยาวๆเลยดีร้อยตัว โอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปก่อนนี่ครับผมร้อยตัวเลยนะโอเคผมนั่งกดจน นิ้วเปื่อยแล้วนะสำหรับร้อยตัวนะครับผมโอ้นี่นี่นี่ นี่คือกล่องอะไรอ่ะ โอ้ปลุกพลังเลยครับผมตรงนี้ก็รับได้หมดเลย นี่ผมยังไม่ได้มารับเลยนะตรงนี้นี่ครับ ของที่เขาแจกมานะครับใครยังไม่รู้โค้ดอะไรก็สามารถเข้าไปดูในคลิปแรกได้นะครับผม อ่าไปดูตรงที่ประกาศหน้าเกมก็ได้นะครับเขามีบอกอยู่นะว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าที่เขาอัปเกรดที่เขาอัปเดตมานะครับเป็นการอัพดาวแบบ auto ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่อัตโนมัติอ๋ออย่างนี้สบายเลยนะ อย่างนี้สบายเลยนะ คือไม่ต้องเลือกเองเนี่ยครับผมกดอัตโนมัติได้เลยบางทีแบบมันอัพทียี่สิบตัวอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันก็เลยแบบ มันยากนะยี่สิบตัวแบบโอ้โหกว่าจะกด กว่าจะกดเสร็จมันก็ประหยัดเวลาได้เยอะขึ้นนะครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะอ่าแล้วก็มีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเลือกอัตโนมัติทะลวงไอเทมนะสำหรับอันใหม่ที่เข้ามาเนี่ยครับไหนลองดูทะลวงอ๋อนี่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 ระบบเลือกอัตโนมัตินั่นเองโอ้โหเยอะจัด นี่ครับเลือกอัตโนมัติ นี่ผมทะลวงอันนี้ดินี่นะครับสำหรับการทะลวงไอเทมก็คือ เลือกอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับมันเยอะจนเครื่องผมค้างอะครับนี่ก็กดทะลวงได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานั่งกดนั่งอะไรนะครับนี่ สี่อันก็สามารถกดไปได้เลยนี่ครับนี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมระบบใหม่อันที่สองที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีระบบกวาดล้างนั่นเองนะครับที่เพิ่มเข้ามานะเดี๋ยวผมขอต้องผมต้องไปเล่นด่านก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองไปเล่นด่านก่อนแล้วกันสองตาปะน่าจะต้องเล่นสองตานะครับผม เอาตรงๆนะสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยผมว่าเขาทำมาเพื่อคนไม่มีเวลาเล่นโดยเฉพาะเลยนะแบบผมเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาในการฟาร์มไม่ค่อยมีเวลาในการอัพตัวละครอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเซิร์ฟนี้คือตอบโจทย์ผมมากเลยนะเท่าที่ผมเล่นมานะครับผมคือแบบ เออมันอัตโนมัติได้ก็ดีนะพวกไอ้ตรง อัปเกรดอะไรเนี่ยนะครับผม ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาถ้ามาเลือกเองนะครับผมผมว่าแบบเออมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็เล่นได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ในการพัฒนาตรงนี้นะครับผม กวาดล้างไง นี่เดี๋ยวดูกันกวาดล้างสองร้อย เฮ้ย นี่ไงเห็นไหม มันทีเดียวปุ๊บมันทีเดียวมันไม่ต้องรอไงถ้าเป็นแบบปกติมันจะต้องแบบเออรอแบบโคตรนานแต่อันนี้คือแบบกดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับผมไม่ต้องรออะไรเลยนะแล้วดูทางด้านสายฟ้านะครับผมโอ้โหกักเก็บได้ถึง สองหมื่น เลยนะ นะครับโอ้โหแบบเออมันสร้างมาเพื่อแบบคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเขาเล่นได้นะครับผม ผมว่ามันเกิดมาเพื่อผมโดยเฉพาะนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะเอาตรงๆนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับผม โอ้โหโคตรจึ้งเลยครับโอเคก็ประมาณนี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ เป็นทางด้านของราคาแพ็กเกจนะครับผมเดี๋ยววะนี่ value pack นี่นะครับก็มีการปรับราคาให้มันสมเหตุสมผลขึ้นนิดนึงนะครับผมอันนี้เรามีสิบล้าน M สิบล้าน นะครับก็สามารถสุ่มได้รัวๆเลยนะผมจะเซิร์ฟ beta นี้นะครับผมจะไม่ค่อยเล่นจริงจังมากเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดจริงนะครับเราจะมาเล่นจริงจังกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไงตามไปตามเขาไปยังไงก็ไม่ทันอยู่ดีนะครับโอ้สามแสนสามล้านแล้วเหรอทางด้าน วี ไอ พี นะครับผมไม่รู้ว่าถ้าเซิร์ฟเปิดจริงๆมันจะตันที่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้มันตันอยู่ที่สามสิบสองนะโคตรเยอะนี่ครับผมตันอยู่ที่สามสิบสองเลยนะโอ้ แล้วของเขาน่าจะแจกเยอะเลยนี่ครับผมโอ้โหอันนี้น่าจะเป็น skin หรือเปล่าน่าจะ skin นะครับผม แค่ skin ก็คุ้มแล้วผมบอกเลยอ่ะสำหรับแพ็คที่ผมแนะนำนะครับผมก็ จะเป็นทางด้านกล่องสุ่ม S บวกนะ ถ้าเซิร์ฟเปิดจริงๆนะครับผมว่าควรสุ่มอย่างน้อยสัก สองสาม กล่องนะครับ เพื่อเอา S บวกไว้ประดับทีมนั่นเองนะครับ มันจะได้มีเอ่อโอ้นี่มีตัวละครให้ด้วยนะ ก็ดูเอาแนวว่าเราต้องการตัวไหนนะครับผมว่าตัวไหนกล่องไหนมันคุ้ม ตัวไหนมันมีกล่องดีอะไรแบบนี้นะครับ ผมขอดูก่อน ผมขอดูตัวละครก่อนว่ากล่องไหนมันมีตัวละครที่น่าใช้ในกล่องนี้มีนะ กล่องนี้จะมีสองตัวนี้นะครับสามตัว ผมว่ามันง่ายตรงนี้แหละ มันง่ายตรงที่มีระบบอัตโนมัติเข้ามานี่แหละนะครับ ผมชอบเลยนะโอเคผมได้กวางมาละ ผมใส่ให้มันก่อน นะครับ เดี๋ยวขอเสริมพลังด้วยการเอาหินยัดนะฮะ บึบ อ่า ประมาณนี้นี่ครับผม ผมขาดอีกกี่ตัวมา โอเค เดี๋ยวผมลองไป เล่น arena ให้ดูนะครับสำหรับ arena เกมนี้ก็จะเหมือน ทางนั่นเหมือนไต่ rank อาร์ โอ วี เลยนะนะครับผม ก็คือเรา rank bronze นะครับผม ไอคนพวกนี้ก็ ระดับอู้ห้าร้อยล้าน ระดับกอเลียสนะครับผมไอพวกนี้นะ เราก็ไปสู้กับตัวละครที่ เลเวลต่ำๆนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เลเวลดีค่าพลังต่ำๆนะครับ อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเยอะสุดละ เราก็ไปสู้กันนะครับ หมับเขาให้ หมับเขาให้ โอเค นี่ตัวกวางนี้นะครับ เป็นตัวที่ใส่ฮิวนะ แล้วก็ถึกด้วยนะครับ ผมว่าเป็นตัวฮิวที่ดีที่สุดเลย สำหรับผมนะในเกมนะครับ อ่า มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะ ดูครับกวางเพิ่มความถึกให้กับทีมเราอย่างมหาศาลเลยนะ มาดิ นะครับตัวนี้ก็เก่งนะ ตัวนี้หัวเพชรตัวนี้ก็เก่งนะครับหัวเพชรอ่ะ ผมลืมใส่ skin แน่เลย โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวไหนมันใส่ skin ได้มั่งนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ลืมใส่ skin นั่นเอง เราได้ไปทำการ โอ้ my god โคตรเท่ นะเนี่ยอย่างเฟี้ยว ชุดแฟชั่นวะ โอ้โหเด้เลยครับ มาดี เขาแจกทุก skin เลยนะ นะเฮีย โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวอื่นเข้าทีมด้วยดีกว่านะ ไปเปิดตัวอื่นเข้าทีมด้วยดีกว่ามา ขอเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับผมตัวนี้เก่ง นะครับ ในลีกบนๆเขาใช้กันเยอะเลยนะตัวนี้นะครับ เอามาเสริมทีมแล้วกันนะครับ เอ้ย มาว่ะ ที่เหลือเดี๋ยวผมเอาเป็น มิว ทู เอ็กซ์ มาทั้งหมดเลยนะครับผม ดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับห้าร้านกับสามร้านนะ โอ้แต่ทำไมเขายังเลเวลแปดสิบอยู่เลยวะเราอัพมาหนึ่งร้อยแปดสิบละอ่ะนี่มีระบบข้ามด้วยนะครับผมถ้าใครกลัวที่แบบว่าเออไม่มีเวลานะครับผมสามารถกดข้ามได้เลยตรงนี้นี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะแพ้หรือชนะนี่ครับผมไป โอ้แพ้ทำจริงเออ ตัวเราน่าจะ ไก่นะ ตรงๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดจริงเดี๋ยวเรามาเจอกันทีเดียวเลยนะครับผมถ้าใครยังเล่นไม่เป็นหรือยังเล่นไม่คล่องยังเล่นไม่เก่งนะครับสามารถมาเล่นพร้อมกันได้ที่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับกิจกรรม ในกลุ่ม Facebook นะครับผมแชร์ให้ครบ สามร้อย คนนะครับผมเราจะได้ point มาฟรีๆเลยนะครับ หนึ่งพัน point นะครับผมเราก็ไปรวยด้วยกันนะครับผมเพราะว่าสำหรับการแพ็ค S บวกนี่มันต้องใช้ point ในการซื้อนะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับเกม Scarlet Battle ครับ